สวัสดีครับ กลับมาพบกับเพชรชี้ทางพยากรณ์กันอีกเช่นเคย คลิปนี้จะมาอธิบายในชุดของอาชุดรักษาฟื้นฟู ซึ่งชุดนี้จะประกอบไปด้วย สาม อย่าง ก็คือ น้ำมันสังคโลกของหลวงพ่อปาน น้ำมนต์พระโพธิสัตว์กวนอิม และสุดท้ายคือสายสิญจน์ผูกข้อมือนะครับ ชุดนี้เหมาะสำหรับผู้ป่วยหรือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วย ฟื้นฟูร่างกายนะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนว่าชุดนี้จริงๆทำมานานแล้วเป็นสิบปี นี่คือน้ำมนต์ที่ทำรักษาทำช่วยเหลือคนอื่น ตั้งแต่ที่ท่านเมตตาช่วยสงเคราะห์รักษา ช่วยรักษาโรคให้ ก็คือทำน้ำมนต์ตัวนี้ช่วยเหลือคนอื่น แต่ไม่ได้แค่คนที่มาหาคนที่รู้จัก ก็คือถึงจะช่วย ไม่ใช่เปิดเผยสู่สาธารณะแบบทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแต่ก่อนจะอยู่ในวงแคบๆที่จะรู้จักกัน ใครที่ไม่สนิทจะไม่รู้จักว่าทำน้ำมนต์ตัวนี้ให้ ต้องบอกก่อนเลยว่าน้ำมนต์ชุดนี้ประสบการณ์เยอะ เพราะว่าช่วยทำช่วยคนมาหลายครั้ง รวมถึงประสบการณ์ตรงล่าสุดของตัวเอง คือเมื่อช่วงปีก่อน ช่วงเมษานะครับ ตัวนี้เป็นประสบการณ์เล่าให้ฟังเลย ตอนนั้นเป็นดูดวงของตัวเองว่าจะมีเรื่องให้เสียเงิน เสียเงินหนัก เราก็ดูเรียบร้อยว่าจะมีเคราะห์นะ เคราะห์เสียเงิน อ่า ก็เตรียมตัวป้องกัน ก็บอกคุณแม่ด้วยว่าให้ระวังไว้ มีดวงจะเสียเงินหนัก ทุกอย่างเตรียมพร้อมอย่างดีหนึ่งเดือน ป้องกันทุกทาง จนมั่นใจว่าไม่มีอะไรที่จะผิดพลาดแล้ว คงจะน่าจะหาย คงจะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่กรรมเขาฉลาด ในเมื่อเรากัน อ่ะ เรากันตัวเอง เรากันคุณแม่ เขาก็เลยไปเล่นคุณพ่อ อ่า ก็คือกรรมตัวนี้ไปเกิดที่พ่อแทน ทำให้เราก็ต้องเสียเงินเหมือนเดิม กล่าวคือช่วงเมษาปีก่อน คุณพ่อประสบอุบัติเหตุนะครับ ขากระดูกขาหัก พอเรารู้ทันทีว่าตกที่พ่อ ซึ่งอายุมากแล้ว แน่นอนว่าคนสูงอายุประสบอุบัติเหตุจะหนักกว่าคนธรรมดา หนักกว่าวัยรุ่น เพราะว่าร่างกายไม่ฟื้นฟูดีนัก รวมถึงถ้าดวงตกกรรมเขาจะเล่นงาน เขาจะได้ช่องทวงหนี้ หลังจากที่พาไปส่งโรงพยาบาล ตอนนั้นเป็นคุณแม่พาไป เพราะว่าตอนนั้นเราทำงานไม่ ไม่สะดวก เพราะว่าไม่งั้นจะต้องปิดร้าน แล้วก็จะขาดรายได้ อีกอย่างผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินเยอะ เพราะฉะนั้นจะปิดร้านไม่ได้ ดูเหมือนว่าอาการจะไม่หนักมาก แต่ความจริงไม่เลยนะครับ ถึงขนาดว่าต้องส่ง ไอ ซี ยู พอดีว่าวันนั้นมีแห่พระเวสสันดรเข้าเมือง ผ่าน ผ่านหน้าร้านเลย จึงคิดได้ว่า อ่ะ ต้องทำบุญหนุนไว้ ก็เลยออกไปร่วมทำบุญ แล้วก็อธิษฐาน ขอให้คุณพ่อหายจากป่วยโดยเร็ว และบนไว้ว่าจะถวายพระพุทธรูปนะครับ พระพุทธรูปก็คือขนาดหน้าตักห้านิ้วเป็นอย่างต่ำ หลังจากนั้นผ่านวันต่อมาช่วง ช่วงบ่าย หลังจากพ่อพ่อออกจากห้อง ไอ ซี ยู ได้สติเล่าให้คุณแม่ฟัง ตอนนี้คือเล่าให้ฟังแล้วโทรมาบอกอีกที คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนมีคนจะมาลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่ เป็นผู้ชายสี่คนวิ่งเข้ามาหาในห้อง คุณพ่อตกใจก็เลยวิ่งไปซ่อน เขาหาตัวไม่เจอก็เลยรอดมาได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่คนหรอก คือเป็นยมทูต เขาจะมารับตัว เพียงแต่ว่าเราทำบุญหนุนกันไว้ก่อน ก็คือหนุนดวงยืดชะตาอายุออกไป เพราะฉะนั้นก็เลยยังหาไม่เจอ คิดว่าไม่มีอะไรแล้ว ถูกไหม ไม่ ปรากฏว่ากรรมเขาไม่ยอมอีก ตกกลางคืนมา คุณพ่อเห็นคนมาเรียก นอกหน้าต่าง อ่า ต้องบอกก่อนว่าอยู่ชั้นห้า ชั้นหกของ หรือชั้นห้าหรือชั้นหกของโรงพยาบาล ซึ่งจะมีคนมาเรียกนอกหน้าต่างที่ชั้นห้าชั้นหก มันเป็นไปไม่ได้นะครับ คนมายืนมาเรียกนอกหน้าต่าง เขาเรียกแล้วบอกว่าให้กระโดดลงมาเลย ใช่ น่าจะเป็นอาการจากเพ้อจากพิษไข้ด้วยนะครับ มองในสองอย่างก็คือทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องลี้ลับ พอตอนเช้าคุณแม่มาเล่าให้ฟัง ก็นึกขึ้นได้ทันทีว่าเขาไม่ยอม ต้องทำน้ำมนต์แล้ว ก็จึงนำน้ำ น้ำมาสองขวด ซึ่งขวดแรกก็คือเป็นทำน้ำมันสังคโลก ขวดที่สองเป็นน้ำมนต์ของพระโพธิสัตว์กวนอิม ก็เลยทำเตรียมไว้ เดี๋ยวพอเวลาคุณแม่แวะจากโรงพยาบาลเข้ามา ก็จะได้นำไปให้คุณพ่อดื่ม หลังจากที่ให้ดื่มก็รู้สึกว่าอาการดีขึ้น แต่ยังมีคนมาเรียกนอกหน้าต่างเหมือนเดิม ตอนนี้ยังมีอาการเพ้อนะครับ เพ้อทุกวันก็คือยังสติไม่อยู่กับตัว รวมถึงอาการจากพิษไข้ด้วย ก็คือปวดแผล ก็ดีว่าเราทำน้ำมนต์ทัน อ่า แล้วก็คือรู้ รู้ทาง ก็ทำแล้วของแก่นของแกไว้ทั้งหมด เป็นอย่างเงี้ย มีคนมาเรียก ตรงหน้าต่าง ให้กระโดดลงมา อยู่ประมาณ สี่คืน จึงได้หายไป หลังจากนั้นคุณพ่อก็เริ่มได้สติ อาการเริ่มหมดอาการเพ้อ เริ่มได้สติจากพิษไข้ แล้วไม่นานก็อยู่อีกสักระยะก็ออกจากโรงพยาบาล ก็คือได้ตามสัญญา ก็คือถ้าออกจากโรงพยาบาลก็จะไปถวายพุทธรูป ตอนนั้นบูชาพระ แม้แต่ตอนที่จะนำพระพุทธรูปไปถวาย ตอนนั้นรู้สึกจะเป็นช่วง สิบสอง เมษายน สงกรานต์ รีบ รีบเหมือนกัน คือต้องรีบไปรีบกลับ เพราะเป็นช่วงเทศกาล แม้แต่ตอนที่จะนำพระพุทธรูปไปถวาย เขายังไม่ยอมเลย ตอนที่เอาพระพุทธรูปไปแก้บน คือขับมอไซค์ไปแล้ว ไปเจอทางหลุม หลุมไม่ลึกมาก ขับมาเป็นเดือนๆทางเนี้ย ไม่เคยมีปัญหา แต่วันนั้นขับยังไงไม่รู้ รถ รถมันกระแทก แล้วทรงตัวไม่อยู่ ถึงกับล้มเลย อ่า ถึงกับรถล้มเลย รถมอไซค์ล้ม แต่ว่าล้ม ล้มไม่หนัก อาการหนัก คือล้มเหมือนมันพับลงไปเฉยๆ แต่โชคดีที่พระอยู่ในกล่องนะครับ แล้วก็มีห่อกันกระแทก ก็คือพระไม่แตก ไม่ ไม่บุบสลายอะไรเลย ก็คือขนาดว่าเรากำลังจะขี่รถออกไปทำบุญถวายพุทธรูป ก็ยังต้องมีเหตุขัดขวาง คือเขาไม่ยอมจนถึงที่สุดเลย ตอนนั้นก็ถวายเรียบร้อย สิบสอง สิบสอง เมษา แล้ว อ่า ตรงนี้ถือว่าจบในเรื่องของชุด ชุดรักษานะครับ รักษาฟื้นฟู แต่จะเล่าถึงต่อไปว่า แม้ขนาดว่าทำตรงนี้เสร็จแล้ว ก็คือรอด รอดออก รอด รอดได้ แต่อาการไม่ดีขึ้นคือ ยังไม่สามารถเดินได้ปกติ ยังมีอาการปวด อาการเจ็บอยู่ ซึ่งทำตรงนี้หมดแล้ว มันควรจะหาย ก็เลยงงว่าเกิดอะไรขึ้น เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ที่ ที่บ้านนะคะ ไปปกติจะอยู่ที่ร้าน จะนอนที่ร้าน ปรากฏว่าก็เลยมาดูฮวงจุ้ยของที่บ้าน สรุปคือทางเข้าบ้านผิด จะส่งผลกระทบต่อคนในบ้านตรงๆ โดยเฉพาะผู้ชาย และเป็นเจ้าของบ้าน ก็คือโดนทั้งเจ้า ก็คือทั้งผู้ชายทั้งเจ้าของบ้าน โดนสองต่อ ก็ถึงว่าทำไมป่วยแล้วถึงไม่หายสักที สามสี่ เดือนไม่ดีขึ้นเลย พอเห็นว่าเป็นอย่างนี้แล้วว่าเกิดจากทางเข้าบ้านผิด ก็ย้ายทางเข้าบ้านเลยครับ ก็คือย้ายประตูทางเข้าบ้านเลย เปิดรู เปิดช่อง เปิดช่องทางเข้าบ้านใหม่ แล้วก็ปิดช่องเดิมเป็นทำเป็นรั้วไป ไม่ถึงสองอาทิตย์ อาการดีขึ้น เริ่มเดินเหินได้สะดวก ตรงนี้ทำให้เห็นว่าแม้แต่การทำบุญเสร็จแล้ว ฮวงจุ้ยไม่ถูกก็ไม่ได้หนุนนำขึ้นนะครับ ก็คือฮวงจุ้ยเสียยังส่งผลกระทบอยู่ทำให้อาการฟื้นไม่ดีขึ้น จากเหตุการณ์นี้ก็จึงเป็นการพิสูจน์ว่าอานุภาพของการถวายพระพุทธรูปมีอานิสงส์มาก สามารถหนุนนำดวงชะตาได้ รวมถึงการทำน้ำมนต์เพื่อช่วยเหลือปัดเป่าตรงนี้ และอีกอย่างหนึ่งคือแม้แต่กระทั่งออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่ยังอาการยังไม่สามารถฟื้นฟูรุดหน้าได้อย่างดีขึ้น ยังติดอยู่นั่นคือติดที่ฮวงจุ้ย จะเห็นได้ว่าทุกอย่างต้องประสานและดำเนินการไปพร้อมกัน ก็คือถ้าแก้ต้องแก้ทั้งระบบ ไม่ใช่ทำนิดๆหน่อยๆ ถ้ายังเห็นว่ายังเหลือ คุณต้องหาดูว่าเกิดจากอะไร ไม่ใช่แต่ว่าจะโทษว่าเออน้ำมนต์แล้วทำไมไม่เห็นผล อย่าลืมนะครับว่ากรรมไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้าง อยู่ๆดีๆ น้ำมนต์สองขวดพระพุทธรูปหนึ่งองค์จะช่วยได้ทั้งหมด มันเป็นไปไม่ได้ เพราะไม่รู้ว่าทำบาปมาเท่าไหร่ ทำกรรมมากี่ปี ชาติก่อนไม่รู้ทำอะไรมาบ้าง เพราะนั้นตรงนี้เตือนสตินะครับ หลายคนคิดว่าทำบุญแล้วทำไมไม่เห็นผล คุณทำนิดๆหน่อยๆ ทำปีสองปี แต่คุณทำชั่วมาสิบปีอย่างเงี้ย คุณคิดว่าน้ำเปล่าแค่หนึ่งแก้ว มันจะสามารถละลายน้ำเกลือได้สามลิตรอย่างนี้เหรอ มันเป็นไปไม่ได้ หรือว่าน้ำเกลือถังหนึ่งแล้วคุณจะทำให้มันเจือจาง เพราะนั้นคุณต้องเอาบุญที่มากกว่า เราถึงทางเพจถึงจะเน้นบุญใหญ่ จะเห็นว่าทางเพจจะเน้นมาก คือพระพุทธรูป สร้างพระ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร เจดีย์ ทางเพจจะเน้นตรงนี้ก่อนเลย เพราะเป็นบุญใหญ่เห็นผลเร็ว เราต้องการตัวที่เห็นผลชะงัก ส่วนตัวอื่นค่อยไปเก็บ ไล่เก็บทีละทีหลัง ต้องหาตัวที่ใหญ่ๆมาเป็นเสาค้ำหนุนดวงไว้ก่อน นะครับ ก็จบกันไปสำหรับคลิปนี้ของการอธิบายชุดน้ำมนต์รักษาฟื้นฟู จะเห็นได้ว่าที่นำมาให้บูชานั้น มีประสบการณ์ตรง เห็นผลจริง ลองกับตนเองหรือคนรอบข้างมาแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าทำอะไรขึ้นมาลอยๆแล้วมาหลอกขาย ตรงนี้ไม่ใช่ คือมีประสบการณ์ยอมรับ หรือบางคน แต่บางคนก็ไม่เชื่อนะ เคย เคยบอกเหมือนกันเขาว่า อ่า มะเร็งระยะสุดท้าย เราก็ตอนนั้นเห็นไปแล้วแหละว่าไม่รอด เห็นว่าไม่รอด แต่ก็ยังบอกเขาอยู่วิธีการช่วยก็คือให้เขาหันมาทานมังสวิรัติ แล้วก็รับน้ำมนต์ไปดื่ม อ่า เขาไม่เชื่อ ก็สองอาทิตย์ ก็แจก แจกซอง ซองขาวดำเลยนะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็คลิปนี้สำหรับแนะนำนะครับ เดี๋ยวยังไงรอ อ่า เราฟังกันต่อคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร แล้วก็ฝากด้วยว่าต้องขอโทษคนที่รอฟังเรื่องผีต่อนะครับ เพราะช่วงนี้ใกล้ถึงเทศกาลใหญ่ๆ เดือนหน้าจะเป็นวันบรรลุธรรมพระโพธิสัตว์กวนอิม แล้วก็มีของคเนศจตุรถีนะครับ ช่วงเทศกาลไหว้พระพระคเนศ เพราะฉะนั้นต้องทำตรงส่วนตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อน ก็เดี๋ยวจะกลับมาเล่าเรื่องผีต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ